ขอบคุณครับ โอ้โห เอา
สวัสดีครับ คลิปนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆทุกท่านมายังองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ คลิปนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดโต้รุ่งนะครับ อยู่บริเวณรอบๆลานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ โดยตลาดนี้จะเปิดขายตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ จนถึงช่วงค่ำนะครับ เพื่อนๆตามปุ้ยมาเลยครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูว่าภายในตลาดนี้มีอะไรขาย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่อะไรเอ่ย เคบับ บังฟัด เคบับ
แต่ไม่ได้ซื้อร้านนั้นอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดิน อันนี้เป็นหอยทอด นายผอมนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปซอยนี้ก่อน นี้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ อากาศดีครับ ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดของคนนครปฐมเขานะครับ จะมีร้านดังร้านเด็ดมารวมที่นี่นะครับ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ นายตุ้ม รสเด็ด ฝั่งโน้นก็จะเป็นพระปฐมเจดีย์ครับ นี่สุกี้ นี่เป็นร้านชอหอยทอดอส่วนครับ นี่เป็นร้านโจ๊ก มีข้าวหลามนะครับ มานครปฐมต้องมากินข้าวหลามนะครับ
ข้าวหลามจ้าค่ะ
ข้าวหลามแม่เล็กเชลชวนชิมนะครับ ตรงนี้เป็นร้าน ข้าวต้มปลากระพงวิรัตโฟครับ เด่นไทยไอศครีมครับเขาก็ต่อแถวกันนะครับ คนเยอะดีครับวันนี้ครับ อันนี้เป็นเลี่ยงจุยนะครับ เป็น น้ำแก้ร้อนในกระหายน้ำครับเดี๋ยวเราจะซื้อมากินดูครับ เอาไปดิ ขวดเท่านี้ เขาเรียกเลี่ยงจุ้ย ร้านนี้เคยมากินรอบหนึ่งนะครับอร่อยดีครับ
เดี๋ยวที่หน้ามาเดี๋ยวขอซื้อเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อแหละพรุ่งนี้มาเลยนี้ให้ขับรถไปซื้อ
เชื่ออะไรทำไมชอบขับรถไปซื้อเติมน้ำมันเล่น รวยเลย
ไหนเรามาชิมดูดิเลี่ยงจุ้ยแก้ร้อนในกระหายน้ำ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวปุ้ยพาเดินต่อนะครับ อันนี้เป็นร้านไอศกรีมลอยฟ้านะครับ ร้านนี้ร้านดังครับ ไอติมลอยฟ้าครับ ตะกี้น้องเขาโยน ถ่ายไม่ทัน พี่โยนให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยวโอ้นี่ของแท้ครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โห โอ้
พี่ลองรับได้
ขอบคุณครับ โอ้โห
เอาไหม
เอา
กะทิกระป๋องนึง
เบอร์อะไรคะพี่
ไอศกรีม ลอยฟ้าครับ ร้านนี้เด็กๆชอบนะครับ
โอ๊ยมันกินบ่อย
ไปเดี๋ยวปุ้ยพาเดินต่อครับ วันนี้คนเยอะครับ ตรงนี้เป็นข้าวมันไก่ รถก็จะเยอะหน่อยนะครับเดินก็ต้องระวังรถครับ ข้างหลังก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นราดหน้าครับ ร้านโตราดหน้าครับ ก็จะเข้าแถว รอซื้อกันครับ เดินก็ระวังรถด้วยนะครับพอดีมีรถวิ่งตลอดครับ ร้านนี้เป็นร้านเต้าหู้ทอดครับ นี่คือข้าวเกรียบปากหม้อครับ หมดแล้ว สาคู
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
สาคูหมดมีแต่ข้าวเกรียบ
อ๋อ เอาเปล่า อ๋อสั่งแล้ว กล่องละ30 บาท เขาขายถึงกันกี่โมงอ่ะพี่เนี่ย2-3 ทุ่มนี่ปิดแล้วใช่ไหม
อ่าหมดก่อนก็เก็บก่อนนะพี่
อ๋อหมดก่อนก็เก็บก่อนใช่ไหมครับ
ก็ไม่เกิน4 ทุ่มอะค่ะ วันตกไหม 4 ทุ่มก็ทยอยเก็บ
ไม่เกิน4 ทุ่มนะครับ
ของเมื่อวานเนี้ยเหรอฝนเหรอตกเมื่อวาน เพราะว่าอยู่นู่นตกหนักไง ตกเยอะพี่ ทุ่มครึ่งอ่ะกำลังขายเลยพอฝนตกคนก็ไปหมดเลย
ครับ อ๋อ หายหมดแล้ว
จ้ะ
เมื่อวานทางสามพรานนี่หนักเลย
ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ร้านเต้าหู้ทอดครับ หมูสะเต๊ะ ใช่ ประมาณบ่ายๆ 3-4 โมงเย็นเขาก็จะขายแล้วนะครับ ก็เลิกประมาณ 4-5 ทุ่มหรือว่าขายหมดเร็วเขาก็เก็บเร็วครับ อันนี้เป็นบัวลอยแต้จิ๋วครับ เขาจะเปิดขายทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ ขายตอนเย็นครับ อันนี้เป็นผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้ดองครับ เป็นร้านราดหน้าโกยซีครับ เพื่อนๆว่างมีเวลาก็ลองมาเดินดูนะครับ นครปฐมครับ ขับรถมาแป๊บเดียวครับ ที่จอดรถเยอะครับ รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์ครับ ร้านระฆังทองน้ำปลาหวาน ร้านนี้ร้านดังครับ ก็เดินก็ระวังรถนะครับ เพราะมีรถวิ่งตลอดครับ โรตีมัตตบะ ดูโรตี โอ้ตรงนี้เป็นแผงลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่มีใบละ80 บาทด้วย
ลองสะดุดนะ
เป็นหอยทอดนะครับ หอยทอดนายชิ้น
ขอประกาศขอบพระคุณ คอนภูเก็ต นะครับหรือจังหวัดภูเก็ต
โอ้
ก็ทำบุญ
น่าทานครับ
5 บาทก็ประกาศ นะ5 บาทก็ประกาศ10 บาทก็ประกาศ20 บาทก็ประกาศ เพราะประกาศให้เทพเทวาได้อนุโมทนา เชิญครับ แวะก่อนครับนครภูเก็ต นะนครภูเก็ต
ตรงนี้เป็นพระปฐมเจดีย์นะครับ
แวะทำบุญก่อน
ในยามค่ำคืนครับ
5 บาท 10 บาททำได้
บรรยากาศก็จะสวยไปอีกแบบครับ
บางคนบอกว่า เรามา500เลย ก็อนุโมทนา อย่าลืมก็แล้วกัน ก็แสดงว่าวันนี้ไม่ได้ไปพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อลง อ๋อไปธุระ
ฝั่งนี้จะเป็นพวก
ต่อไม่ว่าง
ซีฟู้ดจะเยอะนะครับ
ไปธุระ
มีถั่วแปบด้วยครับ
โทรไปรังสิต ไม่ว่างเลยไม่ได้เป็นพระราชทานเพลิงศพเดี๋ยวอาจารย์แจกหลวงพ่อวงให้
โอ้
เด็กเมื่อกี้แจกหมดแล้ว
ปลาหมึกย่างครับ
รับไปด้วย เขาบอกว่าต้องแจกลูกศิษย์ ต้องแจกลูกศิษย์
เกาลัดด้วยครับ
เพราะว่าทางคณะกรรมการเขาให้มากล่องหนึ่ง มาให้อาจารย์ เอากาแฟ ไป ด้วย
เหมือนฝนจะตกมาแล้วครับ มืดมาแล้วครับ
ที่มาพระราชทาน
อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับ
นะ แน่นอนครับขอบพระคุณครับ คนละ100 100 เขียนชื่อด้วย
อันนี้เป็นร้านหวังอยู่ซีฟู้ดครับร้านนี้ก็อร่อยครับเคยมากินครั้งหนึ่งครับ
เขียนชื่อคุณผู้ชายเขียนชื่อคุณผู้หญิง รับน้ำมันมนไปคนละขวด เราจะติดใจ ติดใจก็ดูข้างขวดเบอร์โทรศัพท์นะ ถ้าจะมาก็บอกท่านนะว่าจะมารับน้ำมันมน
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
แล้วไว ว่องไว
เพื่อนๆที่
โอ้ยอมได้ 200 บาท
ดูคลิปของปุ้ยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
คุณกริชา คุณวิรุธ จากกทมเนาะ โอ้จากกทม ทานอาหารยังเนี่ย คุณดอกอ้อ พุทธมือผม ดอกอ้อพุทธมือผม ทำบุญ ไม่ดังนะพอดีพอดี ก็เป็นเสียง ที่บอกบุญญาติโยมทั้งหลาย ที่ผ่านไปผ่านมา ที่ร้านค้าทอดกฐิน ได้มาทำบุญ เชิญครับทอดกฐินครับปีพ.ศ. 2567 วัดพระปฐมเจดีย์ สำนัก สาขา นะฮะก็ถือว่าวัดพระปฐมเจดีย์นั่นแหละครับเพราะว่าเป็น